อะไรด้วย
อื้อหือ
ไม่กินไม่หรอดอ่ะเนี่ยเหรอ คุณก็จะขอโทษออกนะ ไม่เก็บ จะเอาหมี่ มีเหมือนเมื่อ เมื่อตอนมืดอ่ะ มีเรื่องมืดเลย
หมี่เกี๊ยวไม่มี เดี๋ยวรอมืดก่อน
มีแล้ว ไม่มี เหรอ
เดี๋ยวรอมืดมืดแล้วเดี๋ยวไปซื้อให้
ทำไม กินเมียเดียวอ่ะ
ตอนนี้เขาไม่มาขายอะแก
ไม่กินอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีกินหรอกแล้วอ่ะกินเป็นหรอก
เอา
อ้าว
อืม เป็นเปล่าเอง เปล่าเอง เมื่อเราแล้ว
อาบน้ำ
แล้ว เนี่ย
เบลข้าวเหลือบุ๊กหรือข้าวเหลือตั้งเยอะ ไม่กินให้หมด
ไม่อยากกิน
เอาแล้วเอามาแต่แก้ว กินไปกระดึงเดียว อิ่มซะละ
หรือเปล่ามัน
ถ่ายหัวจุกวะ น่าเกลียดมีหัวจุกด้วย มีจุกสองจุกด้วย
อีดูดิ
โอ้เออถ่ายหัวจุกเบลมาเออเบลก็มีหัวจุก
บุกมีโยจุกเลย
เออ เบลมีหนึ่งจุกเคบุ๊กมีสองจุกเลย
อุ้ยอันนี้มันเล็กอันนี้มันใหญ่
อืม
ผมอันนี้ใหญ่ผมอันนี้เล็ก
ผมมีอยู่จิ๊ดเดียวยังอยากมีหัวจุก
แต่พี่ดูจบไปยัง
ฮะ
ไม่ดูอ่ะ
สกูบิดูเหรอสกูบิดูเหรอครับสกูบิดูเหรอครับ
เลือกแล้ว
จบแล้วอะดิ
เปลี่ยนชุดแล้วอ่ะ
ไม่เปลี่ยนยังไม่กลับ
ยังไม่กลับจาก
ป้าหมอยังไม่มาตรวจเลย
ก็ยังไม่ได้มาตัวเลย
เก็บก่อนสิเดี๋ยวป้าหมออนุญาตก่อน
ก็ได้
เดี๋ยวก็มีไข้อีกตอนมืดเดี๋ยวบุ๊กก็ชอบมีไข้ตอนมืดมืด
วันนี้ กีฬาเหมือนกันอะ
ล้ำเหมือนกันอ่ะเลือดไหลเลยอ่ะ
อะไรเลยอ่ะ
เนี่ยเลือดไหลเลยอ่ะเนี่ย ดื้อเดินมาก
ดุย บุเบ็ดเดิมาก
บอกให้นั่งเฉยเฉยไม่เชื่อชอบเดิน อุ้ยเก่งจัง แสดงว่าเขาฉีดยาการอาเจียนไปแล้วล่ะมันถึงไม่อาเจียน
ไม่กินเอง เบ
จ้าเก่ง
เบลกินเอง
อุ้ยเก่งจัง
ลูกป้อนเอง
เหรอเก่งจังเลยครับ
ลูกอะไรแล้วอ่ะ
เดี๋ยวบุ๊กไปเดินดื้อแล้วมั้งแต่ไปหาพี่แดง
ไอ้แดงอ่ะ
พี่พยาบาลคนนั้นน่ะชื่อพี่แดง
หมอมาแล้วค่ะมีไข้อะไรไหมคะ
หืม
มีไข้อะไรไหมคะ
มีไหมล่ะเป็นหมอไม่รู้เหรอ
มี มีค่ะ อะไรคะ
เลือดออกมีค่ะมีไข้ค่ะเลือดออกด้วย
มีไข้ ออกด้วย ตัวร้อนสีเลยนะคะต้องไปโรงพยาบาลไหมคะ เดี๋ยวจับแอปโตจับแอปโตอีกทีนี้
ก็นี่มันโรงพยาบาลอยู่แล้วไม่ใช่เหรอจะไปโรงพยาบาลไหนอีกล่ะ
เอาครับ อยากรู้ ว่าไปไหนเลยนะ
ไปไหนครับ
ว่าไปไหนครับ
บุ๊กไปดื้อมั้งครับ
เมื่อกี้มือมาครับโอ้ยมันมาแล้ว
ไอ้บุ๊กดื้อเดี๋ยวโดนตำรวจฉีดยานะ
มา แต่มีของมาเฮ้ยลูกกินใหญ่ออกอาเลย เราก็ปัดปัด อะไรคะคุณน้องขา
ไอ้บุ๊กเป็นผู้ชายพูดค่าได้ไงบอกให้บุ๊กเลย
ลูกลูกจะไปเลยลูกไปแบบก็
อืม เป็นผู้ชายนะ
ไม่ใช่
ครับ
คุณคะไม่แบบว่า
เฮ้ยไม่ต้องเป็นเด็กบ้าหรอก บอกแค่บุ๊กพูดครับเฉยๆก็พอแหม
ครับปะเด็ก
เฮ้ย
ลูกขี้เลยเหรอ
สีสัว
เรียบร้อยอาหารทุกเช้าวันนี้
หึ
เหมือนเดิม นี่หมดเลยนะให้อิ่ม ท้องสบายท้องเอ้ยเอ้ย
กินปะล่ะเธอ
ไม่รู้ แล้วว่า
เดี๋ยวพ่อพ่อมา
พ่อแม่ อ้าว พ่อมีอะไรอ่ะ พ่อจะดุไหม
ดุอะเจ มัดหัวจุกอ่ะ
เป็นหัวจุกแล้ว
หัวจุกจ้า เบลก็หัวจุกเหมือนกัน